สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการทำผ้าถุงป้ายเปิดตลอดนะคะ ก็เป็นผ้าถุงวัยรุ่นค่ะ ตอนแรกเขายาวนะคะ ยาวอยู่ที่ 30 ครึ่งค่ะ แต่ว่าจะมาตัดให้สั้นขึ้น เมื่อตัดสั้นแล้วเชิงของเขามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องทำช่วงบนใหม่นั่นเอง ก็คือหาตามตำแหน่งเอวของเขานั่นเองนะคะ จากอันแรกของเราเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราถูกโค้งขอบไปแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ คือตอนแรกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ คือขอบจะบานๆแบบนี้ค่ะ แต่เมื่อเราทำแบบนี้แล้วเขาก็จะโอบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นข้างหลังเวลาใส่ก็จะเรียบค่ะ ไม่เหลือพองนะคะ ก็ป้ายเปิดตลอดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็หมายถึงไม่มีการเย็บล็อกใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็คือเป็นการนุ่งพันนั่นเองนะคะ ป้ายเปิดตลอดค่ะ ส่วนสำหรับการติดตะขอนะคะ ก็คือตัวบนด้านขวามือเราจะติดอยู่ที่ตัวบนอยู่ด้านล่างดังนี้นะคะ หลังจากที่เราวัดเอวตำแหน่งเอวแล้ว เอว27ได้ตรงนี้นะคะ เราก็ติดตะขอตัวล่างค่ะ เมื่อเราแล้วหลังจากนั้นเราก็ ติดตะขอตัวบนเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ด้านในนะคะ จะสลับด้านกันนะคะ ด้านโชว์จะอยู่ด้านล่างแบบนี้ ด้านโชว์เขาจะไม่เห็น แต่พอเป็นด้านในปุ๊บเราต้องมาติดด้านโชว์นะคะ เพราะว่าเขาจะเกี่ยวย้อนกันนั่นเอง นี่ค่ะ ก็เมื่อเกี่ยวย้อนเสร็จแล้วก็เหมือนตามรูปที่เห็นตอนต้นคลิปนั่นเองค่ะนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ก็เป็นผ้าถุงที่ใส่ง่าย ถ้าเราอ้วนไปผอมไปเราก็แค่ขยับตะขอนั่นเองนะคะ ก็ เป็นที่นิยมค่ะ ส่วนมากก็มาตัดกันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายเปิดตลอดหรือป้ายเย็บแค่ตะเข็บเดียวนะคะ ก็อยากรู้ขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรก็ไม่ยุ่งยากเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็เป็นการขีดในผ้าเลยค่ะ อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า คลิปนี้เราจะมาทำผ้าถุงป้ายเปิด แบบ ทำแบบใหม่เลยนะคะ ก็คือลูกค้าซื้อมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเขายาวเกินไป เพราะว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็คืออยากจะใส่สั้นๆค่ะ จากตัวนี้ความยาว ตัวนี้เราต้องการอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ จากของเดิมเขาเท่าไหร่อะ ของเดิมเขาอยู่ที่ 30 ครึ่งค่ะ จะเอาแค่ 21 นิ้วค่ะ 21 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราหลบขอบในตัวเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวมีขอบหลบต่างหากค่ะ หลบไปข้างในนะคะ ก็คือจะไม่เอวบานๆเหมือนกับที่เขาทำขายทั่วไปแบบนี้นะคะ คืออันนี้คือเขาใช้ผ้าเคมีใส่แล้วก็แบบตรงๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เวลาใส่เอวก็จะเหลือบานนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตามวิธีที่ร้านอ้อยทำนะคะ อันดับแรกนะคะเรามาดูเอวกันค่ะ เอวตัวนี้ 27 นะคะ เราก็จะเห็นว่าผ้าเนี่ยเขากว้างมากเลยค่ะเนี่ย เขากว้างมากเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลองวัดดูนะ คือเราจะต้องพับข้างหน้าเข้าไปอีกค่ะคือไม่งั้นมันเหลือซ้อนข้างในเยอะเกินไปนะคะ เมตร60เมตร60แล้วข้างในคราวนี้อีก เมตร60ประมาณเมตร70เมตร75นะคะก็อยู่ที่เมตร75นะคะแต่ทีนี้ตรงขวามือแล้วป้ายขวามือนะคะเราก็จะเห็นว่าผ้าที่เขาพับไปเนี่ยเขาแค่ประมาณ3นิ้วเองค่ะเดี๋ยวอ้อยจะขยับผ้านะคะหลังจากที่เราตัดความยาวแล้วนะอ้อยจะขยับตรงนี้เขาเข้าใหม่ค่ะเพราะว่าไม่งั้นเขา เหมือนเขาเหลือแบบพันไปข้างหลังเยอะมากเกินไปค่ะนี่นะคะพันไปเหมือนอีกเท่านึงเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะพันไปจนถึงแบบอีกสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะก็คือมันเยอะไปนะคะเราก็จะเอาพับข้างหน้า จะได้มองดู ตรงนี้เนื้อของเราเราจะได้ไม่เห็นตรงนี้นะคะคือเขาไม่อัดกาวนะคะคือไม่ได้ใส่ประจำใส่แค่งานเฉพาะกิจงานเดียวค่ะก็ทำแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องอัดกาวนะคะอันดับแรกเลย เอาเราตัดก่อนเราตัดความยาวก่อนนะคะตัดก่อนเลย ปึ๊บ วัดมาวัดมา21 21ค่ะ วัดความยาวก่อนนะคะ ค่ะ เราจับชายเขาให้ตรงกันนะคะแล้วเราก็วัดชายแล้วเราก็วัดค่ะ21นิ้วแล้วก็ติ๊กไว้อย่างนี้ค่ะ ติ๊กไว้อย่างนี้นะคะ21นิ้ว คือเขาเหนือเข่านะคะ21นิ้ว อยู่ตรงนี้ นี่ก็21นิ้วอ่ะวัดเป็นช่วงๆแล้วเราก็ขีดตรงถึงกันค่ะ นี่นะคะเราวัดเป็นช่วงๆสัก 4-5 จุดนะเราก็ขีดตรงถึงกันแบบนี้ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะตัดเผื่อจากเส้นที่เราขีดนะคะเผื่อขึ้นมาครึ่งนิ้วค่ะ ตัดเลยตัดคู่เลยค่ะโดยที่จับชายนี่เขาให้ตรงกันนะคะ ตัดแบบง่ายๆเลยค่ะเราไม่ต้องนี่มากนะคะ นี่ค่ะตัดเลยเผื่อครึ่งนิ้วนะคะอย่าลืม ตัดออกมา นี่อันนี้เดี๋ยวเราล็อกเก็ตเขาออกนะคะเราไว้โค้งขอบนะ นี่ค่ะก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะทีนี้เราต้องการอย่างที่บอกว่าตรงนี้ด้านขวาก็จะเลาะออกนะคะ คือเราจะเลาะออกเราจะพับให้เขาเยอะมากกว่านี้ค่ะ ยิ่งผ้าถุงผ้าแบบนี้นะถ้าไม่ได้อัดกาวคือเขาจะลุ่ยหมดแล้วค่ะเนี่ยแค่ร้อนนิดเดียวก็จะยุ่ยแล้วเนี่ย นี่ได้แล้วจ้าเราจะพับออกมาอีกเท่าไหร่ดีอ่ะเอาสักเท่าไหร่ดีเอาสัก10 นิ้วนะ เอาสัก10 นิ้วนะคะ นี่ค่ะอย่างที่บอกว่าผ้าเขาเหลือเยอะเราจะขยับตรงป้ายข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเผื่อสาบด้านหน้าเนี่ยเอาสัก10 นิ้วนะคะ10 นิ้ว ได้ตรงนี้เราก็วัดจากตรงนี้ขึ้นมาค่ะ10 นิ้วนะคะ จากริมเดิมเนี่ยนะคะวัดมาแล้วก็ติ๊กแบบนี้ เราก็ขีดตรงถึงกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปรีดพับตรงนี้ค่ะ นี่นะคะรีดพับให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาหาเอวกันค่ะเดี๋ยวอ้อยไปรีดก่อนนะคะรีดให้เขาเรียบร้อยนะเวลาเราหาเอวเราจะได้หาง่ายๆนะคะนี่ตอนนี้อ้อยรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเราเผื่อตรงนี้10 นิ้วนะคะรีดให้เรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็ เราจะทำป้ายขวาทับซ้ายนะคะเนี่ย ตอนที่เรายังไม่ขีดเกล็ดเขาก็จะเป็นตรงๆแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนของการหาเอวกันนะคะคือการทำเกล็ดนั่นเองแต่ทีนี้ตรงนี้ด้านนี้มันเป็นด้านโชว์แต่เวลาเราเย็บเราต้องเย็บด้านผิดนะคะก็คือเราต้องกลับผ้ามาค่ะมาขีดตรงนี้เลยค่ะกลับมานะคะเอาหงายขึ้นมา หงายขึ้นมาทีนี้เอวที่เราจะทำกันนะคะก็คือเอว27 27นะคะเราก็วัดมาค่ะ27เราจะมีเกล็ด2 เกล็ดแล้วก็มีเกล็ดข้างนะคะ มีเกล็ด2เกล็ดแล้วก็มีเกล็ดข้างนะคะแต่ทีนี้เราจะหาตำแหน่งของเกล็ดก่อนค่ะเกล็ดเราจะทำเกล็ดละ1 นิ้ว มี2เกล็ดตรงหน้าท้องนะคะก็เท่ากับว่า2 นิ้ว2เกล็ดก็คือ2 นิ้วนะคะเกล็ดละ1 นิ้วนะไม่งงนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเอว27ครึ่งของ27ก็คือ13ครึ่ง ครึ่งของ17ก็คือ13ครึ่งนะคะเราจะบวกเกล็ดที่2เกล็ดก็เป็น15ครึ่งนะคะ15ครึ่งค่ะวัดมาจากเนี่ยจากริมเนี่ยที่เรารีดทบไปเนี่ยค่ะ15ครึ่งค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเราจะมาหาตำแหน่งของเกล็ดค่ะเราพับมาค่ะพับสายวัดนะคะ พับสายวัดมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ขีดแบ่งครึ่งค่ะ ขีดแบ่งครึ่งนะคะเดี๋ยวเราติ๊กลงมานี่ก่อนนะคะพอรู้สึกว่าเกล็ดของเราจะต้องอยู่ใต้นี้แล้วค่ะหงายขึ้นมานะคะ หงายขึ้นมานะวัดใหม่นะ15ค่ะ15ครึ่งนะคะนี่ก็คือตรงสันทบนั่นเองนะเพราะว่าเราจะต้องขีดข้างในค่ะเพราะว่าตัวเขาเล็กมากเพราะว่าแล้วเราเผื่อสาบตรงนี้เยอะเพราะฉะนั้นเราต้องเย็บตรงนี้ด้วยค่ะ15ครึ่งพับแบ่งครึ่งนะคะ พับแบ่งครึ่งมาได้จุดนี้ จุดนี้ปุ๊บเราจะวัดตำแหน่งของเกล็ดอีก2เกล็ดค่ะก็คือเนี่ยตรงนี้1เกล็ดตรงนี้1เกล็ดเราก็วัดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะวัดมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งได้เส้นนี้ ตรงนี้เราก็วัดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจากกึ่งกลางที่เราวัดแบ่งครึ่งไปครั้งแรกอ่ะ นั่นก็มาวัดอีกช่วงหนึ่งค่ะ ก็จะได้ตำแหน่งนี้ค่ะนี่ แบบนี้หลังจากนั้นเราก็ขีดค่ะ ขีดเกล็ดยาวนะคะ เกล็ดยาวอยู่ที่5 ครึ่งค่ะ เนี่ยรวมจากริมผ้าได้วัดลงไปเลยค่ะ15 ครึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าเกล็ดละ1 นิ้วเราเอา วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วค่ะรวมกันก็จะได้1 นิ้วนะคะ รวมกันก็จะได้1 นิ้ว เป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ตำแหน่งที่เราแบ่งไว้เนี่ยเกล็ดอันที่2นะ5 นิ้วครึ่งเกล็ดยาว5 นิ้วครึ่งวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว ขีดเฉียงมาที่ปลายเกล็ดค่ะขีดเรียวมาที่ปลายเกล็ดนะคะนี่เราจะได้ตำแหน่งของเกล็ดแล้วค่ะหลังจากนั้นตรงนี้ที่เราวัดไว้15 ครึ่งอ่ะทีนี้เราจะมาทำเกล็ดเอวแล้วค่ะเกล็ดที่1นะคะเพราะว่าเกล็ดเอวเขาจะเอวคนเรามี2ข้างแบบเนี้ยเวลาซ้ายขวาใช่ไหมคะเราก็เอา1ข้างมาค่ะเอาเกล็ดอยู่ที่2 นิ้วนะคะสำหรับเกล็ดสะโพกนะ เกล็ดข้างเราเอา2 นิ้วนะคะวัดมาขยับมาอีก2 นิ้วค่ะวัดขยับมานะคะขยับมา2 นิ้วทีนี้ เราก็จะแบ่งครึ่งอีกครั้งค่ะนี่ตรงนี้นะคะเพื่อเราจะขีดเป็นเส้นกลางนะคะขีดมาเอาเกล็ดยาวอยู่ที่8 นิ้วค่ะวัดลงมานะคะ8 นิ้ว แบบนี้เนี่ยตรงข้างสะโพกเกล็ดจะยาวกว่าตรงเกล็ดข้างหน้านะคะ ทีนี้1 นิ้วที่เราวัดเข้าออกเนี่ย2 นิ้วเนี่ยเราขีดเรียวมาที่ปลายเกล็ดเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะเราได้เกล็ดที่1แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็วัดมานี่เราได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะเนี่ยชิ้นหน้าลักษณะของชิ้นหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้มันก็จะมีชิ้นหลังอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ค่ะเราก็จะมาหาชิ้นหลังกันนะคะก็คือวิธีหาชิ้นหลังเราก็วัดจากชิ้นหน้านี่เลยค่ะวัดชิ้นหน้านี่นะคะก็คือแบบเหมือนกับว่าเราสร้างหน้าหลังเท่ากันเพราะฉะนั้นเราวัดชิ้นหน้านี่เพราะว่าชิ้นหน้าเราทำอยู่ที่13 นิ้วครึ่งแล้วค่ะเมื่อเย็บเกล็ดและเสร็จแล้วอ่ะมันจะเหลือ13 นิ้วครึ่งค่ะเมื่อรวมหน้าหลังก็จะได้27นะคะทีนี้เราก็วัดตำแหน่งของเกล็ดเนี่ยที่เราขีดเนี่ยดูเกล็ดตรงนี้นะคะ3 นิ้ว1กระเบียดค่ะก็วัดขยับออกไปค่ะ3 นิ้ว1กระเบียดแล้วขยับออกไป1 นิ้วเพื่อให้เป็นเกล็ดแบบนี้นะคะเราก็ขีดแบบนี้เหมือนกันค่ะเกล็ดยาว5 นิ้วครึ่งแล้วก็ ขีดไปค่ะ5 นิ้วครึ่งนะคะ ก็ขีดเฉียงมาอย่างนี้ทีนี้เราได้1เกล็ดแล้วเหมือนกับนี่แล้วนี่ข้างก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่เกล็ดที่1ของชิ้นหลังนะคะเราก็จะมาดูค่ะว่ากลางหน้าของตรงเนี้ยพอเราขีดขยับไปจะต้องเป็นกลางหลังเราก็วัดอีกมา ทีนี้เกล็ดเขาจะห่างค่ะเพราะอยู่กลางหลังนะ7 นิ้วค่ะตรงนี้นะคะเราก็วัดขยับออกไปค่ะ7 นิ้วค่ะ7 นิ้วแล้วก็ขยับออกไป1 นิ้วตรงนี้เหมือนกันค่ะขยับออกไป ขยับออกไปปุ๊บแล้วเราก็ขีดแบ่งครึ่งค่ะเพื่อทำเป็นเส้นกลางของเกล็ดนะคะ ขีดป้าย นี่ หลังจากนั้นก็เกล็ดยาว5 นิ้วครึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เราได้เกล็ด2เกล็ดแล้วนะคะชิ้นหลังทีนี้มันมีเกล็ด1ข้างแล้วอย่างที่อ้อยบอกว่ามันจะต้องมี2เกล็ดนะคะเกล็ดข้างนะเราก็วัดเหมือนกันค่ะเนี่ยตรงนี้เท่ากันนะคะตรงช่วงนี้เนี่ย3 นิ้ว1กระเบียดเหมือนกันค่ะวัดออกไป 3 นิ้ว 1 กระเบียดแต่ทีนี้มันจะทำเป็นเกล็ดแล้วค่ะเป็นเกล็ดชิ้นหลังเป็นเกล็ดของอีกเกล็ด ทีเนี้ยที่เราวัดขยับออกไปเนี่ยจะต้องเป็นเกล็ดใหญ่แบบนี้ค่ะเพราะว่าเป็นเกล็ดข้างนะคะเพราะฉะนั้นเราวัดยื่นออกไปอีก วัดขยับออกไปอีก2 นิ้วนะคะวัดออกมาได้ตำแหน่งนี้เราก็ขีดแบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ พอขยับปุ๊บเราก็ขีดแบ่งครึ่งนะคะ นี่ค่ะเราเกล็ดยาว8 นิ้วแล้วก็ขีดไปค่ะแล้วก็ขีดเรียวมาค่ะ นี่เข็มมันนะเนี่ยค่ะ นี่จ้าเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เขาก็จะเหลือ เนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วค่ะเนี่ยได้เอวที่17แล้วค่ะ แต่ที่ทุกคนเห็นว่าข้างในของเขาเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีเกล็ดนะคะเพราะว่าเขาจะเหมือนกับซ่อนอยู่ข้างในนั่นเองเพราะว่าตำแหน่งของข้างตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่เขาซ่อนไปข้างในเนี่ยเราจะต้องมีเกล็ดให้เขานะคะเพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเขาจะเหลือพองค่ะ เราก็จะขีดไป อันนี้นะคะเราก็ขีดไปเลยค่ะแบบไม่ต้องหาตำแหน่งอะไรนะอ้อยจะเอา3 นิ้วครึ่งค่ะยังไงก็ได้นะคะให้มี3 2 3 เกล็ด4 เกล็ดได้หมดนะคะคือไม่ต้องวัดแบบนี้นะไม่ต้องวัดตามตำแหน่งนี้นะคะคือเอาตรงนี้ให้กระชับค่ะข้างในนะคะอ้อยวัดขยับ3 นิ้วครึ่งนะคะเอาเกล็ดใหญ่1 นิ้ว เกล็ดใหญ่1 นิ้วไป อ่ะ ก็5 นิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะก็ขีดมาได้เกล็ดที่1แล้วนะคะเอาเราวัดไปอีก3 นิ้วครึ่งอ่ะขยับออกไป ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้มี2เกล็ดแล้วค่ะเนี่ยทำเหมือนกันเลย เราได้2เกล็ดแล้วอ่ะขยับออกไป3 นิ้วครึ่งขยับออกไปนี่ก็วัดแบบนี้ค่ะเขาจะได้กระชับกระชับนะคะข้างในนะ5 นิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะตรงนี้รู้สึกว่า3เกล็ดมันยังไม่พอเอาอีกเกล็ดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ3 นิ้วครึ่งค่ะ เอาสัก3 นิ้วก็พอนะคะนี่เอาแค่ตรงนี้ค่ะตรงนี้เขาจะได้ไม่ต้องมาเย็บอีกนะคือเอาแค่นี้คือยังไงก็ได้ค่ะตำแหน่งของเกล็ดตรงนี้ไม่ต้องเป๊ะนะคะเพราะว่าเขาซ่อนอยู่ข้างใน นี่ค่ะเราก็จะได้4เกล็ดแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูค่ะหลังจากนั้นเราจะมาเย็บนะคะแต่ก่อนที่เราจะเย็บอย่างที่บอกว่าชิ้นหน้าเนี่ย ชิ้นหน้าตรงนี้คือเขาใหญ่ในขณะที่เกล็ดเขามีซ่อนอยู่ข้างในเราก็ต้องทำเกล็ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ทำเกล็ดนะคะคือเข้ากันนะคะเนี่ยก๊อปออกไปเลยตรงเนี้ย เนี่ยที่เขาตรงกันนะเราก็ก๊อปออกไปเลยค่ะเนี่ยก็จะได้มาเป็นเกล็ดแบบนี้ค่ะ นี่เราก็ทำเกล็ดนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้จ้านี่เวลาเขาเย็บนะเขาก็จะมาแบบเหมือนกับอยู่ตรงกันนะคะเขาก็จะกระชับเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะไปเย็บนะคะวิธีการเย็บนะคะจะเย็บจากบนลงล่างค่ะแล้วก็เลี้ยวหายไปที่ปลายเกล็ด ปลายเกล็ดนี้ไม่ย้ำนะคะคือใช้เชือกผูกนะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการรีดแล้วก็การหลบขอบนะคะ นี่ค่ะเมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ด้านขวานะคะ ขวามือ อันนี้ด้านขวาทับซ้ายนะคะเอาหงายให้ดูนะว่าเกล็ดที่เราเย็บมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็เย็บตามตำแหน่งที่เราขีดไว้นั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับการรีดเกล็ดนะคะ ก็คือถ้าเป็นกลางหน้าเนี่ยเราก็รีดเกล็ดนะตลบรีดเกล็ดเข้าหากันนะคะ รีดเกล็ดเข้าหากันนะ กลางหลังก็เหมือนกันค่ะ รีดเกล็ดเข้าหากัน แต่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็คือจะรีดยังไงก็ได้ค่ะ ตามสบายเลยนะสำหรับผ้าถุงป้ายเปิดแบบนี้นะคะ แต่สำหรับตรงนี้ที่ว่าเขามีเกล็ดซ้อนกันนะคะ นี่ที่ว่าเรามีอยู่ใต้ เนี่ยเพราะว่าตรงนี้เราเผื่อเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีการเย็บเกล็ด ตรงนี้อ้อยก็เลยแบบรีบปัดไปคนละด้านค่ะ เพื่อให้เกล็ดเขาไม่ตรงกันนะคะ เวลาเราหลบขอบมันจะได้ไม่หนามากนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อย่างสมมติเราปัดมาชิ้นนอกนี่เราปัดมาทางนี้ แต่ว่าตัวในเราก็ ปัดไปคนละด้านนะคะ จะได้ไม่ตรงกันค่ะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาหลบขอบกันนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ การเย็บนี่ก็คืออย่างที่บอกว่าผูกเกล็ดนะคะ ค่ะ ต่อจากนี้เราก็จะมาหลบขอบกันนะคะ เราก็จับค่ะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เราล็อกไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ล็อกเอาชายเขาเนี่ยขึ้นนิดๆนะคะ เนี่ยตรงนี้นะ ไล่เขาให้ขึ้นนิดหนึ่งเขาจะได้ไม่ห้อยนะคะ ก็ไล่ไปค่ะ นี่จ้าเราก็กัดไว้ กัดไปนะคะ นี่ไม่ให้เขาเคลื่อนไปไหนค่ะ โดยที่ตรงนี้เราดึงขึ้นนิดๆนะคะ เรากัดเขาไว้ค่ะ เดี๋ยวหรือเราจะเนาไว้ก็ได้นะคะ เวลาสอยจะได้สอยง่ายๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยกึงเป็นจุดๆค่ะ เราได้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาหลบขอบกันค่ะ วิธีการหลบขอบนะคะ เราก็จับที่เราพับเนี่ยมาตลบอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งเล็กเนี่ยนะคะ ที่อยู่ด้านในนะจับผ้าเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะโค้ง ทุกคนก็จะเห็นว่าพอเราเย็บเกล็ดแล้วน่ะเขาจะ แบบเหมือนกับโค้งค่ะ ถ้าเราใช้ผ้าตรงๆเวลาเราเย็บหลบอ่ะมันจะไม่พอค่ะ ผ้าเพราะว่าข้างบนมันจะเล็กข้างล่างมันจะใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางผ้าแบบนี้ค่ะ ก็เอาผ้าที่เหลือจากข้างบนเนี่ยนะคะ หรือถ้าใครทำเป็นผ้าถุงตัวยาว เราก็ใช้ผ้าอื่นได้ค่ะ นี่อันนี้เขามีผ้าเหลือเราก็ใช้ผ้าเขาเลยนะคะ เราก็จับเนี่ยค่ะ จับผ้าทบเหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้นะ ตรงนี้เราก็จับทบ แล้วเราก็เอาเนี่ยตรงนี้วางไปเลยค่ะ วางไปเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็เอาสันทบเนี่ยมาวางให้ใกล้ใกล้เคียงกัน โดยที่เผื่อตรงนี้อยู่ที่ประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ ผ้านะคะ เราจะเอาโค้งเขาเฉยๆนะคะ คือเราวางคร่าวๆนั่นเองนะคะ เพื่อให้เราเอาโค้งตรงนี้ค่ะ แล้วข้างล่างเขาจะใหญ่เอง ข้างบนเขาจะเล็กนะคะ เราวางไปค่ะ นี่นะคะ นี่ผ้าขอบเขาพอ เราก็ตัดคร่าวๆเลยนะคะตัดไปตามรูปโค้งของเอวเลยค่ะทีนี้เรามาหลบแล้วจะไม่เกิดปัญหาแล้ว นี่นะคะเราก็เอาเนี่ยตรงขอบบนเนี่ยนะคะ ไปหลังจากนั้นตรงนี้เราเดี๋ยวมีเผื่อก็คือเผื่อสักประมาณ1นิ้วก็ได้นะคะตัดยาวไปเลยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เมื่อเราออกก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะตรงนี้เขาก็จะมองดูเล็กในขณะที่ตรงเนี้ยเขาขึ้นไงตรงนี้เขาก็เลยใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็ตัดทิ้งไปนะคะ ตัดไปเนี่ยประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปหลบแล้วเราพับอีกทีหนึ่งนะคะนี่ไม่ต้องใส่กงใส่กาวก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาแบบนิ่มๆเลยค่ะนี่เขาก็จะได้โค้งแบบนี้ค่ะ โอ้โหนี่โค้งไปเยอะไปมากไว้เนี่ย ได้ค่ะก็วางไปนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวอ้อยจะล็อกเก็ตนะคะที่เขาเย็บไปเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกก่อน เพราะถ้าล็อกก่อนเราจะเลาะเยอะค่ะเราก็เลยมาเลาะทีหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครจะล็อกก่อนก็จะง่ายนะ เนี่ยนี่ก็มีนิดเดียวอ่ะเราจะได้เลาะนิดเดียวนะ เกล็ดเขาเย็บแบบห่างๆไว้เลาะง่ายค่ะรีดให้เรียบก่อนนะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาหลบขอบนะคะแต่อย่างก่อนที่เราจะหลบเราก็จะดูว่าด้านซ้ายมือของเราที่มันยื่นอยู่ข้างในอ่ะก็คือเราต้องการให้ชาย เขาอ่ะเวลาเรานุ่งพันอ่ะชายมันจะได้ไม่ห้อยลงนะคะเราก็เก็บตรงนี้ลงสักประมาณ2 เซนค่ะนะคะ จากเส้นเดิมของเราที่เราลงเนี่ยเผื่อเย็บไปครึ่งนิ้วเนี่ยค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะ เนี่ยเอวจริงก็อยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้แบบนี้ค่ะของเดิมเขาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาขีดแต่งเอวอีกสักนิดหนึ่งค่ะเนี่ยช่วงกลางหน้ากลางหลังเราเอาลง1 เซนนะคะแล้วก็ขีดแต่งใหม่ค่ะ ขีดแต่งใหม่นะคะเพื่อให้มองดูเอวเข้าโอบนั่นเองนะคะเหมือนตอนเราสร้างแพทเทิร์นนะคะ นี่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องนะคะเอาแค่กลางหน้ากลางหลังนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะเนี่ย ลงสักประมาณ1 เซนนะคะ นี่แล้วก็เลี้ยวหามาตรงข้างข้างนี่อยู่ที่เดิมนะคะ นี่ตรงนี้เราก็ทำไป นี่นะคะเราก็ตัดไป แบบนี้ เดี๋ยวเราเย็บเราค่อยมาตัดทิ้งทีเดียวก็ได้ค่ะเพราะว่าบางทีเราตัดแล้วอะเก็บที่เราเย็บไปเนี่ยบางทีเขาชอบหลุดค่ะเดี๋ยวเย็บก่อนก็ได้นะเอาผ้าเยอะๆอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวค่อยตัด นะคะตรงนี้อะอย่างที่บอกว่าอยู่ด้านในเราเก็บลงเลยค่ะ หรือถ้าใครจะเก็บจะเย็บเป็นเกล็ดตรงนี้ก็ได้นะแต่มันไม่ค่อยสวยค่ะมันจะมองดูนี่นะคะก็จะเก็บเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะขีดเรียวมาเนี่ยให้ข้างตรงเนี้ยลงสักประมาณ2 เซนนะคะเนี่ยนะคะ นี่นะคะลงจากเดิมประมาณ2เซนหรือครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ ตัวนี้เอาสักครึ่งนิ้วก็พอเนาะแต่เขาสั้นไงเป็นผ้าถุงที่สั้นแบบไม่ได้ยาวนะคะถ้ายาวจะเอา2เซนนะถ้าสั้นๆอย่างเงี้ยเอาสักครึ่งนิ้วก็พอค่ะ ให้เขาไม่ห้อยย้อยเวลาเขาพันอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปหลบขอบกันค่ะวิธีการหลบขอบเราก็เอาหงายขึ้นมา หงายด้านถูกขึ้นมานะคะแล้วก็เอาด้านถูกประกบกันค่ะ เนี่ยก็พับเย็บอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะก็เอาเนี่ยไป เนี่ยวางไปเนี่ยค่ะ วางไปตามเนี่ย โอ้โหนี่ขอบเขาเป็นแบบ ยังไงอะ แบบว่าผ้ามันเละอะเนาะ นี่นะคะเราก็เย็บไปค่ะเนี่ยวางไปเนี่ยคร่าวๆค่ะวางเอาตรงกลางเนี่ยเป็นเกณฑ์นะคะแล้วตรงนี้เราก็ไล่ไปเท่าที่ได้นะคะ นี่อ้อยมาล็อกเก็ตทีหลังมันเลยมองดูไม่ดีไง เนาะ ไม่เข้าท่าเลยนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะทำยังไงดีอะ มันจะยังไงดีอะ เดี๋ยวทำไปตามนี้แหละนะคะก็คือเนี่ยวางเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หมดแล้วนะคะก็วางให้เขาโค้งๆนั่นเอง นี่นะคะก็วางไปค่ะ นี่ทุกคนล็อกเก็ตก่อนนะมันล็อกทีหลังอะไรมันบานๆชอบผลมันอะไรแบบวางยากนะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บนะคะก็คือเย็บตามเนี่ยที่เราขีดไว้เนี่ยค่ะเย็บลงไปแล้วก็ไปรีดนะคะก็รีดลงไปแล้วก็พับเย็บอยู่ที่ประมาณ1นิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ1นิ้ว1นิ้วก็เบียด1นิ้วครึ่งได้นะคะเดี๋ยวอ้อยไปเย็บก่อนนะเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วจ้าแบบนี้นะคะเมื่อเย็บออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะของขอบที่เราหลบนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหลังจากที่อ้อยกัดให้ดูจากตอน หลังจากที่อ้อยกัดให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะก็เนี่ยเมื่อไปเย็บหลบแล้วนะคะเมื่อไปเย็บแล้วนะคะเราก็มีการเย็บล้มตะเข็บค่ะล้มตะเข็บเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็วัดลงไปค่ะอยู่ที่จะพับเย็บอยู่ที่1นิ้ว1กระเบียดหรือ1นิ้วครึ่งก็ได้ค่ะแต่สำหรับตัวนี้อ้อยเอา1นิ้วครึ่งนะคะก็เท่าที่ผ้าเหลือเท่าที่ผ้าพอนะคะเมื่อเราหลบแบบนี้แล้วเขาก็จะโอบอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเขาก็จะมองดูโค้งๆแบบนี้ค่ะไปตามแบบนี้นะคะเนี่ย ก็เดี๋ยวติดตะขอนะคะการติดตะขอเดี๋ยวอ้อยให้ดูตอนหน้าต้นคลิปนะคะเพราะตอนที่เสร็จแล้วเนาะนี่อันนี้ให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะวิธีการวัดที่จะติดตะขอนะคะก็คือจากเนี่ยฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้นะคะที่เป็นแบบขวาทับซ้ายค่ะเราก็วัดมาค่ะโดยที่เวลาเราวัดที่ขอบด้านบนนะคะ วัดมาค่ะ27นิ้วนะคะเอวตัวนี้27นิ้วเราก็วัดมาค่ะ27นิ้วอยู่ที่ตำแหน่งตรงไหน ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะบางครั้งเขาไม่ตรงข้างเป๊ะหรอกนะบางทีเราเย็บเกล็ดเย็บอะไรมันกินไปอย่างเงี้ยค่ะ27อยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ จับแบบนี้ค่ะเราก็ติดตะขอนะคะติดตัวบนตรงนี้แล้วก็เอามาเนี่ยแล้วก็ติดตัวล่างอยู่ที่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะเอว27ข้างในเขาก็จะเลยข้างมาหน่อยเพราะว่าเราจะเหลือผ้านี่ค่ะเขาก็จะหลบซ่อนอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะเราก็ติดตะขอตัวบนเหมือนกันติดตัวบนด้านโชว์อันนี้เลยล่างก็ติดตัวล่างแบบนี้ค่ะก็คือเราติดคู่แรกก่อนนะคะหลังจากนั้นถึงมาติดคู่ที่2นะคะเป็นแบบนี้นะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะก็ทำได้ง่ายๆนี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะก็จะมองดูมีเอวนะคะก็จะมองดูโค้งแบบนี้ค่ะอ้อยจะให้ดูตอนแรกเลยนะคะ จะให้ดูตอนแรกนะว่า อย่างขอบที่เขาซื้อทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็นขอบแบบนี้ค่ะ ขอบแบบตรงๆเนี่ย เวลาเราใส่อ่ะมันก็จะชอบเหลือนะคะขอบนะคะแต่ถ้าเราทำวิธีนี้เขาก็จะมองดูโค้งสวยค่ะนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะไปหัดทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะก็อ้อยไม่เคยมีสอนนะคะว่าที่ว่าจะทำแพทเทิร์นวางตัดได้ง่ายๆค่ะแต่ตัวนี้ทำตัวเดียวอ้อยก็เลยขีดในผ้านะคะก็มีสอนทั้งสองแบบเลยนะคะบางคนเขาก็ซื้อแพทเทิร์นไปก็มีค่ะไปวางตัดแค่สะโพกก็มีค่ะ ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บก็จะเป็นงานหน้าร้านที่อ้อยทำงานแล้วก็อัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามใต้คลิปได้นะคะสนใจก็มีแพทเทิร์นขายนะคะที่เป็นแบบแพทเทิร์นแค่สะโพกค่ะทุกคนไม่ต้องมาหาตำแหน่งเก็บเองก็เอาไปวางตัดได้เลยค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ